คนไทยเนี่ยนะสันดานเสียมากแล้วลูกหลานเรารุ่นหลังไม่กินผัก เคี่ยผักออกหมด แล้วแม่ก็ไม่ฉลาด มันต้องเดี๋ยวนี้นะ มันจะกินอะไรก็แล้วแต่ หั่นผักแทรกเข้าไปบดปั่นเข้าไปเดี๋ยวมันติดเองอะ เดี๋ยวนี้เขามีร้านเมนูเชิดชูสุขภาพเขาเขียนว่าไงตัวเป้งเลย ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง ผักแต่ละตัวเนี่ย ไอ้ตัวนี้นะ ไปดูได้เลยสรรพคุณมันได้ตั้ง 7-8 อย่างไง เราไปกินอะไรก็ไม่รู้ และไอ้ตัวนี้แมลงก็ไม่กินพอแมลงก็ไม่กินก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง ทำกับข้าวกินกัน เองบ้าง ปลูกผักกินเองบ้าง ทำกินเองบ้างไม่ใช่อะไรก็ใส่ร้านพุ่มพวง แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งแย่เลยสั่งทางออนไลน์ ไม่ต้องทำกินเองแล้ว ทอสระอำทำ หัดทำกินเองบ้าง นะ ไอ้กินหรูอยู่แพงสำแดงตนเป็นคนหัวนอกเนี่ยอย่าทำมากเลย นะ โยม ตามรอยธรรม ดีงามมาก ตามรอยทอสระอำธรรมยิ่งเป็นรูปธรรม ไอ้ตามรอยธรรมพนั้นอาจจะเป็นแค่นาม มาทำ อาตมาเทศเนี่ย อาจจะอยู่ในเทปบ้างในไลน์ในอะไรบ้าง แต่คิดว่า10 ปี 20 ปีพอเราตายไป องค์ใหม่ก็มาแทน บางทีเรายังไม่ทันตายเลย ตอนเกิดเรื่องเหลืองแดง จะมาขาลงวูบ ท่านสมปองกับท่านวอก็ขึ้นแทน <laughs> แต่ถ้า4 ชิ้นที่อาตมาทำน้อยเนี่ย มันจะ อยู่เป็นร้อยปี ทอสระอำธรรมตัวนี้ แล้วก็สะท้อน เป็นศูนย์ศึกษาธรรมเป็นอุทยานการศึกษาธรรม เพราะนั้นขอให้ ชีวิตเราอย่าอยู่เปล่าๆอยู่เปล่าเป็นโมฆะ อยู่มันต้องทำนู่นทำนี่ให้บ้านในเมืองบ้าง <coughs> ถ้าอยู่แล้วไม่ทำอะไร พระพุทธเจ้าท่านว่าไงรู้ไหม คำที่พุทธเจ้าตำหนิหรือด่า ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าด่าด่าเจ็บที่สุดมีสองคำ หนึ่ง โมฆะบุรุษ แปลว่าไอ้นี่เกิดเปล่าแก่เปล่าตายเปล่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็โมฆะสตรีอีนางนี่เกิดเปล่าแก่เปล่าตายเปล่า ทำไว้มั่ง สร้างผลงานดีๆไว้เป็นอนุสาวรีย์ของชีวิต มารีบทำทุกวัน เดี๋ยวนี้ทำตะมืดเลยตี 5ไปแล้ว อยากทำให้เสร็จก่อนตาย ไม่อยากตายก่อนเสร็จ จึงทำหามรุ่งหามค่ำ เลยตัดกิจนิมนต์ไปเทศบ้าง เพื่อจะทำผลงานดีๆ ไว้เป็นอนุสาวรีย์ของชีวิต สร้างอนุสาวรีย์ให้แม่ไปแล้ว ตอนนี้สร้างอนุสาวรีย์ประติมากรรม ที่คนเก่าแก่รุ่นสมัยก่อน 1,000-2,000 ปี เขากราบไหว้พุทธเจ้า ด้วยสัญลักษณ์เหล่านี้ เรามาแกะรอยดูกัน เดี๋ยวเราจะทำให้ น่าคิดตอนนี้กำลังทำซอยต่างๆซอยคำพูดนักปราชญ์ มีใครบ้างที่พูดไว้เด่นที่สุดในโลก มหาตมะคานธีพูดไว้ประโยคนึงอาตมาชอบมาก การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เท่ากับการฝึกตนให้เป็นมหาโจรปล้นทรัพย์ตัวเอง โจรจะปล้นทรัพย์เรานี่มันต้องใช้ปืนใช้มีดขู่ใช่ไหม แต่สันดานสุรุ่ยสุร่าย เงินหมดไปโดยไม่ต้องใช้ปืนจี้เลย การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจึงเป็นการฝึกตนให้เป็นมหาโจรปล้นสมบัติตัวเอง ปล้นทรัพย์ตัวเอง เนี่ยอาตมาจะทำซอย ต่างๆนักปราชญ์คนไหนพูดอีก ประธานาธิบดีคนก่อนของสหรัฐน่ะ ตื่นขึ้นมาต้องถามตัวเอง เช้านี้จะให้อะไรกับสหรัฐ ไม่ใช่เช้านี้สหรัฐจะให้อะไรกับเรา ถ้าเราคนไทยเราตื่นมาบ้างเช้านี้จะให้อะไรกับแผ่นดินไทย ไม่ใช่เช้าตื่นขึ้นมาแผ่นดินไทยจะให้อะไรกูมั่ง ไม่ได้ คิดอย่างนั้นชาติไม่เจริญ โยม ตอนนี้ซอยเนี่ยก็เริ่มเสร็จละ ซอยละลาย ทางโลกก็มีซอยละลายทรัพย์ ของอาตมามีซอยละลายทุกข์ พอเดินเข้าไปปั๊บก็เจอคำสอนหลวงพ่อพุทธทาส ทุกข์มีต้องตะเพิดมันบ้าง เวลาเครียดทุกข์ตะเพิดดังๆกูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์ ให้ทุกข์มันตกใจ นะ เดินไปนิดเจอของท่านววัชระเมธี ทุกข์มีให้เราเรียนรู้ไม่ใช่มีให้เราจมอยู่กับมัน ไปสุดซอยกดเพลง เพลงก็จะดังสุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม ถ้าสุดซอยแล้วมันยังไม่หายทุกข์ไปโรงพยาบาลศรีธัญญาไป นะ นี่อย่างนี้เขาเรียก ตามรอยธรรม ที่หลวงพ่อพุทธทาสสร้างโรงมหรสพไว้ อาตมาก็จะมาสร้างซอยเป็นซอยซอยซอย ซอยหลายแบบ มีเยอะแยะเลย อีก9 เดือน ไปดูกันนะ ถ้าไม่ไปก็ตามเวรตามกรรม ปล่อยให้หูตาอาภัพ นี่ คนยุคนี้บ้าบออะไร ชอบดูเว็บลามก เขาออกอะไรมาปิดไม่ให้ดูเว็บลามกมันประท้วง รู้ไหมลูกหลานเราใจแตกเพราะอะไร เพราะมันดูเว็บลามก เดี๋ยวนี้ดูที่มันทำได้ยังไงอ่ะ ใครจะไปทำตามกันได้ไหม ดูรายการหลุมดำไหมโยม เด็กผู้หญิงยุคนี้ประหลาดนะ ถ้ามันได้นอนกับผู้ชายคนนี้ มันก็มาทำแต้มแข่งกัน ถ้านอนซ้ำในแต้มไม่ขึ้นมันว่างั้น รุ่นโยมเคยทำไหมอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าทำก็ไม่น่ารอด เด็กบ้าอะไร เมื่อก่อนเขาบอกเสียเนื้อเสียตัว เสียพรหมจารี เดี๋ยวนี้มันบอกว่าไอ้นี่ไอ้นี่กูได้แล้วไอ้นั่นกูได้แล้ว มันได้ความระยำลามกมา แล้วมันยังมีถ่ายคลิปไปอวดกันอีกนะ นี่ไงกูได้แล้วเนี่ย มันนอนกับกูนี่ไง โอ้มันยังเอาไปอวดกันอีกนะ หน้าด้านจริงๆ หมดเวลายังเนี่ย <coughs> เอาโยม เดี๋ยววันนี้เตรียมมา10 ห่อปฏิทิน เดี๋ยวจะมาไปเซ็นหนังสือนิดหน่อย แล้วก็จะออกไป ที่ บูธเขาให้บูธมาขายของ โยม เดี๋ยวยังไงนะ ไปช้อปปิ้งหน่อย ซื้ออะไรจากวัดไปนะบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม เอาละ ก็ขอให้ญาติโยมตามรอยธรรม ทั้งธรรมที่เป็นงานกระทำ และทำด้วยมือด้วยเท้าทั้งนามธรรม ก็ขอให้ตามให้เจอให้พบให้เห็น ด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ